ฐานทัพวิจัยกลางทะเลในอนาคต ที่เป็นความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ มูริและแดนทำการทดลองกับ White Spikes ตัวเมีย เป็นเวลาอยู่หลายวัน ล้มเหลวนับพันครั้ง แต่พวกเขายังคงมุ่งมั่นแข่งกับเวลา เพราะวันนี้คือวันครบกำหนดที่แดนจะต้องกลับไปยังโลกปัจจุบันแล้ว จนในที่สุดการทดลองได้ประสบความสำเร็จ ยาพิษต้นแบบที่ใช้ฆ่าตัวเมียและ White Spike ทั้งหมดสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่แล้วเจ้าตัวเมียได้ตื่นจากกฤทัธิยาสลบ ได้รับรู้ว่ามนุษย์คิดค้นยาเพื่อฆ่าพวกมันได้แล้ว มันจึงกรีดร้องเพื่อส่งเสียงเรียกเหล่าตัวผู้ให้มาช่วยมันและหยุดยั้งพวกมนุษย์ ทันใดนั้น เสียงคำรามดังก้อง ฝูง White Spike บุกข้ามกำแพงฐานเข้าไป ทหารแนวหน้าแตกกระเจิง เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบทิศ สั่นสะเทือนเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังลงมา พวก White Spikes ปีนกำแพงอย่างกับมดบุก ทุกซอกมุมเต็มไปด้วยเงาขาวของสัตว์ประหลาดกระหายเลือด พวกมันค้นหาตัวมูริ เพราะรู้ว่าเธอมีอะไรอยู่ในมือ
Defensive positions.
ท่ามกลางความโกลาหล
Toxin has got to
เครื่องเดินทางข้ามเวลากำลังเริ่มทำงาน แดนต้องนำยาพิษต้นแบบกลับไปเพื่อช่วยโลกให้ได้ มูริต้องต่อสู้คุ้มกันแดนให้ไปยังเครื่องข้ามเวลาให้ทัน แต่แล้วเธอก็พลาด เธอโดนกระสุนกระดูกแหลมเข้าอย่างจัง แดนห่วงลูกสาวเขามาก เขาไม่ยอมทิ้งเธอไป เธอเตือนสติ เขาต้องกลับไปเพื่อนำยาพิษต้นแบบไปผลิตเพิ่ม เพื่อฆ่ามันให้ได้ เป็นทางเดียวที่จะช่วยโลกนี้ไว้ได้ ทันใดนั้น มันก็มาถึงตัวมูริและลากเธอไป แดนคว้ามือฉุดเธอไว้ได้ แต่มูริจำต้องปล่อยมือเขาลงสู่เบื้องล่างฝูงเอเลี่ยนนับพัน เพื่อให้เขาได้เดินทางข้ามเวลาไป แดนตกใจเขาไม่ยอม เขากระโดดลงไปเพื่อจะช่วยเธอ แต่แล้วเครื่องเดินทางข้ามเวลาก็ทำงาน ส่งเขากลับมายังโลกปัจจุบัน นี่คือความสูญเสียที่ต้องแลก มันจะเปลี่ยนอนาคตของสงครามไปตลอดกาล ท่ามกลางความโกลาหล สติเขาจะค่อยๆดับไป